อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆช่องเดินเล่นตลาดทั่วไทยวันนี้ก็ เรามาเดินที่ตลาดบางน้ำผึ้งนะครับ ก็เรา มาดูว่าวันนี้ มีอะไรของขายอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมก็ พาเพื่อนๆเดินไปเรื่อยนะครับ
ถอดอ่ะ
อืม
ถอดอ่ะ
ก็ ก็เปิดนะครับขายของกินนะครับก็
ยังไงไม่กิน กินก็บอกเขาอย่ามากิน กินส้มตำ เราต้องวนกลับยังไงหรือว่ามัน เลี้ยวออกใช่ไหม
ไปกลับบ้านก็มีนะครับของทะเลครับ แพงครับถุงละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
สังขยาใบเตยชาไทยจ้า แบบนึ่งก็มีนะจ๊ะ
ปลาหมึกครับ
เอาลงมาเนี่ย
เรามาขนส่งมา
อ๋อส่งมา
โอ้โหที่ลุงน้ำมันนี่
เอาแล้ววันธรรมดาไปขายที่ไหน
ไม่ได้ขายส่งมันเขาขาย
ไม่ได้ขายอ๋อ
ถ้าวันธรรมดาบางทีก็มีที่บ้านบ้าง ส่งบ้าน
วันนี้คนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวสิ เดินไปเรื่อยนะครับ
โคนใหญ่ ละลายในปาก โคนช็อกโกแลต โคนสตรอเบอรี่ โคนชาเขียว ไม่อ้วน ไขมันต่ำ soft serve โคนใหญ่
ทางได้มีปืน
ไม่อ้วน
หอยเจียวอ่ะ
ครึ่งนึงก็ได้ประมาณนี้นะ เออก็ถุงเนี่ยแบ่ง
เพราะนั่นเขาจอง
อ๋อ ย้ายมาไม่ทัน
ปลาทูก็มีนะครับ กินปลาทูมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ มีไขมันตัวดี บ้าง
ก่อนได้จ้าขนมบ้าบินไหมคะ
กล่องละห้าสิบบาท โรตีสายไหมครับ
ก็มันเป็นลักษณะ
เอาไหนเอาเร็ว เอาเร็วเร็วเร็วยี่สิบห้าบาทเอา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 หมุน
มีเกมด้วยครับ
เอาให้เขาก่อนก็ได้เอาไปก่อนเลยเอา
<laughs>
เอาไว้ให้ไปเลยนะ เขาหมุนไม่ได้อยู่ที่ร้านนะ
ส่วนใหญ่เป็นเดิมเป็นพื้นที่พื้นที่สวนนะครับ แล้วก็ ทำเป็นตลาดนะครับ ก็จะได้ความร่มรื่นนะครับ และ รู้สึกเขียวๆสบายตานะครับ มีจุดให้อาหารน้องๆนะครับ ก็จะมีปลาคาร์ฟ มีแพะครับ
เห็นไหมน้องเห็นไหม
เดี๋ยวลองดูแพะก่อน อันอันนี้ ขันเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทสามอันห้าสิบรวมนมได้ค่ะ อันนี้จะเป็นห้าสิบค่ะ
เดี๋ยวฮะ เอายี่สิบบาทแล้วกันครับ
ค่ะ
ครับ ถังยี่สิบบาทครับ มีถาดใหญ่ห้าสิบ ยี่สิบบาทนี่รวมนมนะฮะ
ไม่ค่ะอย่างละ
ไม่รวมนะครับ ครับให้อาหารน้องแพะเล่นๆนะครับ
แปด
ตรงนี้ตรงนี้
ไปลูกไปเร็ว
<laughs>
ๆมันบาปกรรมลูกมันบาปกรรมเดี๋ยวแม่พากลับแล้วค่ากาแฟเป็นแบบนี้
ที่ถอยไม่ดี
ไม่หนูต้องเอียงให้มัน
ใช่เดี๋ยวมันกัดเอาลูก
เนี่ยมันน้อยเลยเห็นไหม
รีบให้ลูกจะกลับบ้านแล้ว
เป็นกิจกรรมแบบครอบครัวนะครับถ้า มาเป็นครอบครัวนะครับก็พาน้องๆพาเด็กๆมา
อีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
ให้อาหารแพะ
ให้ดี
ให้อาหารปลาและครับผมขอบคุณครับ
ๆอย่าแกล้งมันดิลูก
หรือให้อาหารน้องกระต่ายก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเดินดูว่าวิธีการให้อาหารปลา เขาให้กันยังไง ก็
ดีโอมานี่ครับ
ปลาได้ค่ะ
<laughs> โอเคครับ
ร้านอาหารปลาได้ค่ะเข้ามาดูกันได้ค่ะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้นะคะ
<laughs> ครับ ก็ อ๋อก็เป็นเอาอาหารปลาใส่ไว้ในขวดนมนะครับแล้วก็ให้ปลาดูดๆครับ มาดูน้องกระต่ายนะครับ เหมาะสำหรับมาเป็นครอบครัวครับ หรือจะให้น้องๆใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับในการระบายสี แต่ว่าการให้อาหารสัตว์ก็ทำให้น้องๆมี ความอ่อนโยนนะครับความรู้สึกอ่อนโยน เดี๋ยวผมลองเดินไปเรื่อยนะครับ อืม โอเค
ผัดไทยหอยทอดนะจ๊ะพี่อากาศไหมครับ
อืม ขนมเบื้องไทยครับ
ขนมราคาเดียวครับวัยรุ่นสอบถามได้ครับอยากซื้อได้สองกล่องห้าสิบหมดเลยทั้งร้านครับขนมราคาเดียวสอบถามก่อนได้ มีหลายกล่องครับอันนี้ไส้เผือก
ผมเดินไปเรื่อยนะครับ
แฮมหมูหยอง
ซื้อดิใส่กระเป๋าไว้
เอาไหนแซน ปิ้งไม่ทัน ได้ลองชิม ไม่นมเปล่า ไปหยิบดิ ไปหยิบดิไม่ทับ เอาไปเองกินเอานี่ไปไอ้แบงค์มันกินอะไรมันก็หยิบสิ
อะไรอ่ะ
Just walk with us. Walk around.
ที่เหมือนจะเป็นส่วนของ ขายของกลับบ้านแล้วก็มีของกินนะครับซื้อกลับบ้านอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนโซนต่อไปก็ จะเป็นเหมือนร้านอาหารนะครับเดี๋ยวผมลองเดินเข้าไปดูครับ ก๋วยเตี๋ยวลุงหนวดนะครับ ลูกชิ้น ข้าวหน้าเป็ด ร้านอาหารตามสั่งนะครับ อืม
ไม่แต่ความส้มไม่ได้
ก๋วยเตี๋ยวใส่ไม่ชอบ
น่าจะพอได้อยู่นะ
ร้านพ่อของมันอยู่ข้างๆวัดบางกอน
ไม่มีนะ อะไรนะ
ดีครับ ดูว่าร่มรื่นดีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตลาดนะครับที่น่ามาเดินพักผ่อนหย่อนใจนะครับ หรือมาเป็นครอบครัวนะครับ ก็จะมีมุมให้น้องๆ และให้อาหารน้องๆกระต่ายน้องๆแพะนะครับ ทำให้จิตใจอ่อนโยนนะครับ ต้นไม้นะครับ ต้นไม้มงคลนะครับ ผมจะเดินเดินไปเรื่อยนะครับ
นะคะ วัดพระบาทน้ำพุก็ไม่ค่อยมีใครเลี้ยวเข้ามาค่ะวัดพระบาทน้ำพุ
ครับ ครับ
นะคะช่วยป่วยยากไร้น้ำพุมันก็ได้ค่ะ บริจาคข้าวสารให้อุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ไม่มีวันหมดนะคะลูกหล่อนะอายุมั่นขวัญยืนได้เป็นเจ้าคนขอน้ำมนต์หน่อยหลวงพี่ ขอให้คนเยอะๆสุขภาพแข็งแรงค่ะสามตัวคุณแม่คนสวยลูกหล่อนะ
ใครอยากทำบุญได้นะครับ ปล่อยปลาดุกครับ มีเต่าด้วย
ละบาทสองบาทนะคะบริจาคข้าวสาร
แค่ตุ้มๆจ้า
ป่วยยากไร้
สามสิบ
ป่วยทำอะไรทำมา
อะไรยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เพื่ออะไรกัน
เดินทางนี้ก่อนไหม
ที่เราเรียนอะไร
ยังไม่หมด
เมื่อก่อนน่าจะมี เมื่อก่อนน่าจะมี
มีติดปลายกู
ไอ้นี่มันโตกว่านี้
โตครับ อันนี้มาสามเดือนประมาณสาม
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตลาดใหญ่เหมือนกันนะครับ
ต้องมันเบาอยู่ รังรังมันใหญ่แค่ไหนอะ ได้ออกมาปะ อะไรอะ
ทำกินกัน ครับ ก็ ครับ
มาให้ตอนเด็กนะ
จำไม่ได้
คุณแอมนะครับคุณแอมเชิญเลยจ้า
ร้านขายส้มตำก็มีนะครับ
ระดับผมเนี่ยรับรองรับรองเงินสดไม่ต้อง นะทุน ระดับผมเนี่ยเงินสดไม่ต้องผ่อน
เงินสดไม่ต้องใช้ปลาอย่างเดียว เมียยิ้มหน้าบานเลยไม่ต้องไปตลาด
โอ้แบกมาให้ถึงที่
เรียบร้อย
เสื้อผ้าผมไม่เคยซื้อ
อืม ปลาทูหวานเค็มครับ มีบริการนวดด้วยนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่เดินเหนื่อยแล้วแวะนวดก่อนแล้วเดินต่อแล้วก็กินต่อได้เลยนะครับ น้ำแตงโมเพื่อสุขภาพครับ แก้วละสามสิบบาท มีคนเยอะเหมือนกันนะครับ
เนื้อสเต๊ะร้อนๆค่ะ ปลาตะเพียนต้มเค็มหวานจ้า มาจองสามตัวร้อยเลือกเลยจ้า
อินทรีย์ สิบบาท
สองสี่ค่ะ สามตัวร้อยเลือกได้เลยจ้า ให้พี่ยาชิมก่อนให้พี่ยาชิมก่อน อ่าพี่ยาชิม อร่อยไหม ยายังไม่ได้ชิมเลย
นี่อะไร
ขอหน่อย
Lain cakap. Nama lain cakap dah
เอาตับไก่หนึ่ง ตับไก่หนึ่งไก่ย่าง
เนื้อกี่ไม้คะ
เนื้อสาม
เนื้อสาม
เนื้อเนื้อไม้เท่าไหร่อะครับ
สิบบาทค่ะลูก
อันนี้ร้อนไหมคะ
อันนี้หมูและไก่
ผมเอาเอาเอาสองไม้ครับ
เนื้อเหรอคะ
ครับผม
แล้วก็เอาตับไก่หนึ่ง
เนื้อสอง
ครับ
ใส่น้ำจิ้มไหม
ดีครับใส่น้ำจิ้มเลยครับ
ดีนะ
ครับ
ถือเลยนะ
<laughs> กินเลยครับกินเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับไม่แพงครับไม่แพง ไม้ละสิบบาทครับ เดินไปกินไปครับ นี้ เราเจอพี่ น้องเงินน้องทองนะครับนอนอาบแดดอยู่ครับ
ข้างหลังเนี่ยแต่ร้านไม่ใช่ป่ะ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วก็เป็นพื้นที่ของพวกเขาแหละครับเพราะว่า เขาอาศัยอยู่นั่งเดินเนิ่นนานแล้วล่ะแต่ว่า เขารู้สึกปกตินะครับ ลองชิมเนื้อเนื้อย่างของคุณป้าเมื่อกี้นี่ก่อนครับ นุ่มดีครับ มีโมบายด้วยครับ โอ้มีหมูกรอบเกือบครบนะครับ บรรยากาศโดยรวมร่มรื่นนะครับ ไม่ร้อนครับไม่ร้อนมีลมพัดอยู่เรื่อยๆเพราะว่า พื้นที่รอบข้างๆเนี่ยมันเป็น พื้นที่โล่งอะครับเลยลมเข้ามาง่าย เนื้อคุณป้านิ่มมาก ไม้สิบบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหมุนอย่าเพิ่งหมุนหมุนก็จะบอกให้เริ่ม
<laughs> สิบบาทครับ มีหนังกระติกนะครับ ติ๊กสี่สิบครับ เอาไว้ทดสอบความแม่นนะครับ ครับ ดูพี่เขาลองลองยิงกระป๋องดูครับ ถือว่าทดสอบความแม่นครับ
เอาอย่างสิบบาท
โอ้โหเกือบแล้วครับ
ต้องได้อะ
<laughs> โอ้โหฝีมือครับพี่ฝีมือครับสุดยอด โอ้โหสมัยผมเรียนรอดอนี่ เป้าสะอาดเลยครับ
เอาอะไร ที่ดัง
มีกระเป๋าด้วยนะครับ เอาไว้ใช้แทนถุงกอบแก๊ปนะครับ ทำบุญครับ อืม สาธุครับขอถูกรางวัลที่หนึ่งครับ เออตอนนี้ผมเดินมาเป็นเส้นตัวยูครับน่าจะเกือบเป็นเส้นวงกลมแล้วนะครับก็บรรยากาศโดยรอบก็ร่มรื่นครับแล้วก็ มีของหลากหลายมากครับแต่ว่า รู้สึกเย็นครับตอนนี้รู้สึกเย็น โอเคนะครับผมขอจบคลิปที่ตลาดบางน้ำผึ้งเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ